สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนําโชคนะครับ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ มาครับทุกท่าน มาดูแนวทาง มาดูข้อมูลเลขดับกันครับ งวดประจำวันที่ 16 กรกฎาคม 2567 แนวทางแรกจะเป็นแนวทางของแอดหลวงปู่ชัยนะครับ ใบนี้เป็นข้อมูลเลขไม่น่ามาล่างของอาจารย์นะครับ คำนวณได้เลข 9 ทุกท่าน ตามสูตรไม่มาล่างนะครับ ถัดมาก็จะเป็นแนวทางดับหลักหน่วยล่างนะครับ สูตรคำนวณของอาจารย์นั้นได้เลข 4 16/7 2567 อีกหนึ่งข้อมูลของแอดหลวงปู่ชัย ต่อมาครับจะเป็นแนวทางดับบนของอาจารย์ประโชติ สูตรแรกของอาจารย์ได้เลข 9 นะครับ สูตรที่ 2 ก็ได้เลข 9 ทุกท่าน ก็ดับเลข 9 ทั้ง 2 สูตรเลยนะครับ อาจารย์คำนวณได้ตามนี้ ต่อมาครับดับ 10 ดอกแก้วของป้าแมว สูตรคำนวณของอาจารย์ได้เลข 2 อยู่ตรงนี้ทุกท่าน ต่อมาก็ดับหน่วยบนดอกชบา สูตรคำนวณของอาจารย์ได้เลข 2 ทุกท่าน อยู่ตรงนี้นะครับ แนวทางของป้าแมว ถัดมาก็ดับ 10 รักแรกพบนะครับ สูตรคำนวณของอาจารย์ได้เลข 0 ทุกท่านอยู่ตรงนี้ ถัดมาจะเป็นแนวทางดับคู่ตรงล่าง 10 ชุดนะครับ มาด้วยกันก็จะเป็นข้อมูลบนทุกท่าน ดับคู่ตรงบน 10 ชุด ต่อมาก็ดับบนของแอดรัชนกมีโชค สูตรนี้ อาจารย์คำนวณได้เลข 3 นะครับ ได้เลข 3 ต่อมาก็ดับล่างของแอดเก้ อาจารย์คำนวณได้เลข 1 ทุกท่านได้เลข 1 งวดก่อนอาจารย์บอกว่าดับ 3 ผ่านนะครับ ข้อมูลล่างงวดก่อนหวยออก 89 ต่อมาก็เป็นแนวทางดับบนนะครับ ดับบนของอาจารย์คำนวณได้เลข 2 งวดที่แล้วดับ 2 ผ่านนะครับหวยออก 503 ต่อมาจะเป็นแนวทางดับล่างของรักกันนะครับรักกันพารวย ต่อมาครับใบนี้แนวทางหลักร้อย ดับหลักร้อยของอาจารย์อินทร์ทุกท่าน สูตรคำนวณของอาจารย์ได้5กับ8 16กค67ต่อมาก็ดับบน สูตรคำนวณของอาจารย์ได้เลข0ยังอยู่กันที่แนวทางของอาจารย์อินทร์นะครับ ใบนี้ดับล่างของอาจารย์ได้เลข4ทุกท่าน ใครตามสูตรไหนของอาจารย์ท่านใดก็แคปหน้าจอเอานะครับ ถ้าไม่ทันก็หยุดวิดีโอก่อนค่อยแคปหน้าจอทีหลัง ต่อมาก็จะเป็นแนวทางดับล่างของอาจารย์ไผ่สีทอง สูตรคำนวณของอาจารย์ได้เลข5ใบนี้ดับสนบน ของอาจารย์ได้เลข1ทุกท่าน ดับบนอีกสูตรหนึ่งของแอดรัชนกมีโชค สูตรนี้ได้เลข8นะครับ ต่อมาดับล่าง ของแอดเป็นต้น สูตรคำนวณของอาจารย์ได้เลข2ใบนี้ดับล่างของแอดสตางค์ได้เลข7นะครับ ต่อมาก็ไม่น่ามา10บนของแอดหลวงปู่ชัย อาจารย์คำนวณได้เลข2ใบนี้ดับ10ของแอดจิรนันท์นะครับ ดับ10บนงวดใหม่ได้เลข8ทุกท่าน อีกสูตรหนึ่งของอาจารย์ครับดับหลัก10สูตรนี้ได้เลข0ต่อมาครับดับร้อย ของอาจารย์ได้เลข1ดับ10ได้เลข2ทุกท่าน ดับร้อยได้1ดับ10บนได้2ถัดมาก็ดับ10หน่วยบนของแอดนาคิโน อาจารย์คำนวณได้เลข7นะครับ ใบนี้ดับบนของอาจารย์ได้เลข8นะครับ ต่อมาก็ไม่น่ามาล่างสูตรนี้ของอาจารย์ได้เลข0 16 กรกฎาคม 67 ต่อมาก็ดับสนิทล่างสูตรนี้ได้เลข1ทุกท่าน วันที่ก็อยู่ด้านบนนะครับ ต่อมาดับล่างของแอดนันสูตรนี้งวดใหม่อยู่ด้านล่างสุดได้เลข0ทุกท่าน อยู่ด้านล่างเลยนะครับได้เลข0ต่อมาใบนี้แนวทางของอาจารย์โกสัมพีดับสนล่างนะครับ สูตรคำนวณงวดใหม่ได้เลข4ถัดมาก็ดับสนสูตร4นะครับ สูตรคำนวณของอาจารย์งวดใหม่อยู่ด้านล่างตรงนี้ได้เลข9ทุกท่านถัดมาก็ดับบนของ Apple ได้เลข8นะครับ ใบนี้ดับล่างของอาจารย์ได้เลข6นะครับต่อมาใบนี้ดับล่างทุกหลักของแอดพิมมี่ สูตรคำนวณของอาจารย์ได้เลข3ดับบนทุกหลักของอาจารย์ได้เลข5นะครับได้เลข5 16/7 ใบนี้ดับหลักร้อยอมตะ สูตรคำนวณได้เลข1ทุกท่านใบนี้ดับหลักร้อยของมะเมราศีกัน สูตรคำนวณของอาจารย์ได้เลข0ต่อมาก็ดับล่าง40ชุดชุดที่1ของอาจารย์ธนากรนะครับใบนี้ดับบนหลอดสีของแอดเป็นต้นได้7ทุกท่านต่อมาก็รับกินล่างของแอดโซยุนะครับ10ลูดไปจนถึง19มาด้วยกันก็จะเป็นข้อมูลบนนะครับ20ลูดไปจนถึง29แนวทางของแอดโซยุ16กค ใบนี้เป็นแนวทางของแอดดาวนะครับ หลักร้อยไม่มี ตัวแรกของอาจารย์ได้5ทุกท่านตัวที่2ได้8สูตรเดิมได้0ต่อมาก็ดับ10ล่างสูตร3ของแอดปุ้ยนะครับคำนวณได้เลข9ใบนี้ดับ10ล่างสูตร5คำนวณได้เลข0ใบนี้ดับ10ล่างสูตร6อาจารย์คำนวณได้เลข2นะครับ ต่อมาก็ดับหน่วยล่างสูตร3คำนวณได้เลข9ใบนี้ดับหน่วยล่างสูตร4คำนวณได้เลข8นะครับ ต่อมาครับดับนินจาของแอสโซยุนะครับ ข้อมูลบนก็อยู่ฝั่งทางซ้ายข้อมูลล่างอยู่ฝั่งทางขวา อีกหนึ่งข้อมูลนะครับใบนี้ดับบนฝั่งทางซ้าย ดับล่างอยู่ฝั่งทางขวาทุกท่าน แนวทางของแอดโซยุ ต่อมาครับดับหลักร้อยแอดมุกได้4กับ5ดับล่างของอาจารย์เฉินหลง ได้5ทุกท่าน ดับบนรอนอได้7นะครับ ใบนี้ดับล่างทุกหลักของแอดแมงปอ ได้เลข6นะครับได้เลข6ดับล่างมิสเตอร์ลักกี้ได้เลข1ทุกท่าน16กค67มาด้วยกันก็จะเป็นข้อมูลบน ข้อมูลบนคำนวณได้เลข7นะครับ ต่อมาครับแนวทางของอาจารย์ยาทิพย์ใบนี้ดับบนทุกหลักได้เลข0ดับขาดล่างได้เลข0ทุกท่าน รวมแต้มล่างไม่น่ามาแอดชนะพลได้แต้ม2นะครับ คู่ท้ายบนไม่น่ามาได้แต้ม2ทุกท่าน ต่อมาก็ดับล่างของอาจารย์ได้เลข1เลขไม่น่ามาล่างนะครับใบนี้ เลขไม่น่ามาบนได้เลข9นะครับ16 กค 2567 ดับบน2ดับล่าง8นะครับของแอดพลอยเจ้าสัวนะครับ ดับ2บนดับ8ล่าง ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่านสูตรคำนวณของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยครับ